อย่างทันโลกครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาวันนี้ครับ ผมมีข้อความที่จะมาฝากให้กับคุณครูทุกท่านว่า ครูทั่วไปจะบอก ครูที่ดีจะอธิบาย ครูที่ดีกว่าจะสาธิตให้ดู และครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ คือครูที่สร้างแรงบันดาลใจ ผมเชื่อนะครับ โอ้โห AI เข้ามาอย่างแบบว่าเรารู้สึกแบบมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย แล้วคนเป็นครูอย่างเราล่ะครับ จะใช้ AI เพื่อทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ถ้าเราไม่ใช้ AI AI ใช้เราครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะครับ คุณครูทุกท่านไม่ต้องกลัว AI ครับ AI ไม่สามารถแทนที่ครูได้ ตราบใดที่ครูทุกท่านครับ มีจิตวิญญาณความเป็นครู อันนี้สำคัญครับ AI มันไม่สามารถแทนที่ครูได้ ถ้าตัวครูมีความรักต่อศิษย์มีความบริสุทธิ์ใจที่จะสอนศิษย์มีความเห็นอกเห็นใจต่อศิษย์เราเอา AI มาใช้เป็นเครื่องมือในกระบวนการจัดการเรียนการสอน และหลังจากนั้นเราใช้ความรักที่เรามีต่อศิษย์ครับ พาพวกเขาเหล่านั้นสู่ความสำเร็จกันครับ AI นะครับ มีหลายตัวมากในโลกนี้ แต่ทุกตัวครับมันมีการสั่ง AI มีกระบวนการขั้นตอน มีคำสั่งที่เราจะต้องสั่งมันเพื่อที่จะให้มันทำงานตามคำสั่งของเราให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด ตัวแรกเลยก่อนที่เราจะสั่งมันนะครับ เราจะต้องพิมพ์บอกมันว่า คุณเป็นใครนะฮะนั่นก็คือฉันเป็นครู หลังจากนั้นครับ เราก็เริ่มเข้าไปสู่คำสั่งนะครับ นั่นก็คือ aim การสั่งเราจะต้องเริ่มสั่งด้วยคำกริยา นะฮะวรรคแรกฉันเป็นครู ออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอนเรื่องระบบสุริยะ persona แล้ว aim แล้วต่อไปครับ recipient เราจะต้องระบุเป้าหมายให้ชัดเจนสำหรับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ตัวต่อไปครับเว้นวรรค ธีมนั่นก็คือสไตล์โทนหรือส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่นครูมีตัวชี้วัดนะฮะ สำหรับเด็กนักเรียนชั้นป .1 นะครับตามตัวชี้วัดนะครับ ตัวนี้เราก็เอาตัวชี้วัดมาวาง มีจุดประสงค์การเรียนรู้ มีสาระการเรียนรู้มีอะไรก็บอกมันไปยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ และต่อไปครับคือ structure ผลลัพธ์ที่เราอยากได้เป็นแบบไหน ในรูปแบบตาราง ในรูปแบบ Excel ในรูปแบบเรียงความในรูปแบบของเพลง อะไรก็ได้ที่เราอยากได้สั่งมันได้เลยนะครับผม และวันนี้ผมจะแนะนำนั่นก็คือ Chat GPT Chat GPT ก็เป็น AI ตัวหนึ่งซึ่งเป็น Generative AI ก่อนที่เราจะใช้งานมันนะครับ เราต้องรู้จักมันก่อนว่า เฮ้ย ตัวมันเองเนี่ยมีความสามารถด้านใดและมีอะไรซึ่งเป็นข้อจำกัดของมันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยข้อดีของ Chat GPT 1มันรู้เยอะครับ AI ตัวนี้เก่งมากรู้เยอะมากครับ แต่ความเยอะรู้เยอะของมันเนี่ยมันมีข้อจำกัดคือปัจจุบันนี้ Chat GPT ถูก train นะครับ ล่าสุดถึงปี 2022 อะไรที่เป็นความรู้ใหม่กว่านั้นฮะมันอาจจะไม่รู้ ฉะนั้นเราต้องรู้ด้วย ต่อให้มันรู้เยอะนะครับ บางอย่างมันยังไม่ได้อัปเดต เพราะมันยังไม่ได้ถูก train เข้าไปนะครับสองมันมีความสามารถที่หลากหลายเก่งมากตัวนี้ทำได้ทุกอย่าง จะถามอะไรก็ตอบ จะให้ทำอะไรก็ทำแม้กระทั่งการเขียนโปรแกรมฮะวิเคราะห์ฐานข้อมูลต่างๆ มันทำได้ วาดรูปทำได้ พูดคุยกับเรามันยังทำได้เลยนะครับ และความสามารถที่ 3 ของมันก็คือ การแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ตัวนี้มันแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ได้ดีจริง ๆ แต่ทั้งหลายในความสามารถของมันยังมีเยอะกว่านี้นะครับ งาน Chat GPT ได้อย่างไรด้วยการเริ่มต้นใช้งาน และก็จะมีการแนะนำเครื่องมือการตั้งคำถามบางอย่าง และก็สุดท้ายวันนี้นะครับ เราจะออกแบบการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ของพวกเรานะครับผม อยากให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามายังเว็บไซต์ chatgpt.com เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้านบนขวา แล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลของเราด้วย ร่วมเรียนรู้กับ Chat GPT ร่วมเรียนรู้กับ AI AI จะเรียนรู้จากเราและเราจะเรียนรู้จากมัน แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ฉะนั้นผมแนะนำครับให้เราเลือกใช้อีเมลตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่มีความปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำ Google Gmail เพราะว่ามันมีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่ง เราก็เลือกล็อกอินโดยใช้ Google Gmail เข้าไปสำหรับใครที่ล็อกอินครั้งแรกก็อาจจะมีการสอบถามครับว่าคุณชื่ออะไรนะครับ วันเดือนปีเกิดที่เป็นปีคริสตศักราชอะไรอย่างเงี้ยครับป้อนบอกมันเข้าไป ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าตาของ Chat GPT แล้วนะครับ ใครที่มี Chat GPT เป็นภาษาอังกฤษ ผมไม่แนะนำให้ใช้เว็บเบราว์เซอร์แปลนะครับ เพราะมันจะทำให้ผลลัพธ์ของการทำงาน Chat GPT เพี้ยนนะครับ ฉะนั้นให้คุณครูมาที่มุมบนขวาเหมือนเดิมนะครับ จะมีปุ่มตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่าแล้วก็ภาษาครับให้เลือกเป็นภาษาไทย โอเค เรามาแนะนำเครื่องมือกันก่อนนะครับ ตัวนี้ข้อความ Chat GPT คือเป็นจุดที่เราจะสั่งมันใช้การสั่งโดยการพร้อมคำสั่งเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการแนบไฟล์ บางครั้งเรามีเทมเพลตอยากให้มันทำออกมาในรูปแบบนี้ หรือมีข้อมูลที่อยากให้มันวิเคราะห์ เราก็สามารถแนบไฟล์ตัวนี้ไปแล้วก็สั่งมัน ต่อไปนะครับจะมีเครื่องมือซึ่งบางตัวมาใหม่นะครับเพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ นั่นก็คือเครื่องมือตัวนี้ครับ จะมีวาดรูปฮะ Chat GPT สามารถวาดรูปให้เราได้ด้วย จะมีเครื่องมือในเรื่องของการค้นหานะครับ จะมีเครื่องมือในเรื่องของการ Canvas นั่นก็คืองานเขียนแบบการเขียนโค้ดร่วมกันอะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มโลกตัวนี้นะฮะ ปัจจุบันนี้ Chat GPT กลายเป็น Search Engine ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวแรกเลยที่ผมอยากลองนั่นก็คือ อยากให้มันวาดรูปให้เราเนาะเราก็ไปที่เครื่องดูเครื่องมือเนาะแล้วก็รูปนะครับ หลังจากนั้นเราสั่งครับวาดรูป นะครับ ลายเส้น นะครับ เพื่อระบายสี นะฮะ กิจกรรม งานวันเด็ก นะใกล้ๆนี้แล้วนะ เราก็กดตกลงเข้าไปรอแป๊บหนึ่งครับ AI ประมวลภาพแล้วก็กำลังสร้างเจนภาพให้กับเราขึ้นมาแล้ว ปึ้ง นะครับ เป็นไงบ้างผลลัพธ์ โอ้โห เราก็เซฟรูปนี้เอาไปปริ้นให้เด็กได้ใช้งานเนาะวาดรูปผ่านไป เราลองถามคำถามมันบ้างไหมเช่น เราอยากทราบเรื่ององค์ประกอบ ของแผนการสอนนะครับ มีอะไรบ้างเราใช้วิธีการ สั่งอย่างนี้เลยนะฮะถามมันอย่างนี้เลย และเราต้องการบอกด้วยว่าไอ้ที่มันเสนอมาเนี่ยจริงไหมมีอ้างอิงไหมและขออ้างอิง ดูภาษาที่ผมใช้บางครั้งก็จะเป็น natural language นะครับเป็นภาษาธรรมชาติที่เราใช้กันนะครับ มันก็เข้าใจครับ และมันก็จะนำเสนอนะครับ ว่าองค์ประกอบที่สำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้มีอะไรบ้างนะครับ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และ โอ้มีหลาย ๆ อย่างเลยเนาะวันนี้เราก็สามารถไปตรวจสอบได้ว่าแผนการสอนของเราครบองค์ประกอบที่สำคัญแล้วหรือยังนะครับ มีบันทึกการสอนด้วยนะครับคุณครูครับ มีเอกสารอ้างอิงด้วยนี่อ้างอิงจากกรมวิชาการกระทรวงสาธารณการ เราถามมันและเป็น Ask Sequence ต่อไปเราลองสั่งด้วย prompt ที่ผมได้แนะนำตะกี้ครับว่า ผมเป็นครู นะฮะ ออกแบบ แผนการสอน เรื่อง ระบบสุริยะนะครับได้แล้วผมเป็นครู Persona Aim คือออกแบบเริ่มต้นด้วยคำกริยา แผนการสอนเรื่องระบบสุริยะสำหรับนักเรียนนี่เป็น recipient สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับปีที่1นะครับมีอะไรอีกธีมจุดประสงค์ การเรียนรู้ นะครับ KSA หรือ VASK VASK นะครับสาระการเรียนรู้สาระการเรียนรู้นะครับ มีอะไรอีกสมรรถนะ นะครับหลักอะไรในศตวรรษที่ 21 นะครับ ที่ 21 นะครับกิจกรรมการเรียนรู้ นะครับโดยใช้วิธี นะครับ PBL แล้วกันโอ้โหนะครับ Active Learning กันเลยทีเดียวเชียวเนาะPBL การนะฮะวัดผลและประเมินผล นะครับในรูปแบบตารางรูบริก นะครับตามจุดประสงค์ นะครับการเรียนรู้ นะฮะจำนวน 1 ชั่วโมง เราสามารถบอกมันได้อย่างนี้เลยหลังจากนั้นเราก็กด ทึ่งเข้าไป เห็นไหมฮะ เรารอแป๊บหนึ่งครับแผนการสอนกำลังถูกสร้างและเจนขึ้นมาด้วย AI ครับ โอ้โห ออกมาแล้วครับ VASK มาครับ นะครับแล้วก็สาระการเรียนรู้ก็มาศตวรรษที่ 21 ที่สามารถที่จะให้กับนักเรียนได้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนชั่วโมงนี้มีอะไรบ้างนะครับ สุดยอดมากเลยครับคุณครูครับ ผลลัพธ์ออกมา โอเคนะครับแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมมาให้ด้วย <laughs> สุดยอดจริงๆ VASK นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราสาระการเรียนรู้มาเป็นแบบ PBL เนาะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามนะฮะดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีลักษณะเด่นอย่างไรโอ้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับหลังจากนั้นฮะการประเมินผลแบบรูบริกนะครับเราสามารถที่จะวัดและประเมินผลให้คะแนนเด็กนักเรียนและมันยังเสนอในเรื่องของสื่อที่เราจะนำไปใช้เราสามารถที่จะนะฮะให้ AI ตัว Chat GPT หรือตัวอื่นๆนะครับมาออกแบบการจัดการเรียนการสอนมาออกแบบสื่อของเราได้เดี๋ยวจะแนะนำต่อไปใน episode ข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คิดว่าคุณครูหลายๆท่านนะครับก็ จะได้นำนะครับความรู้เกี่ยวกับ AI ไปใช้งานเพื่อเกิดประโยชน์ที่สุดให้กับเด็กนักเรียนของเรานะครับและก็เป็นไงฮะก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมอยากให้ครูได้ดูภาพนี้ครับภาพนี้สะท้อนชีวิตของการเป็นครูของเรา ปัจจุบันนี้ตัวผมเองหรือแม้กระทั่งครูหลายๆคนก็ยังคง รู้สึกว่าตัวเองก็ยังไม่ได้ดีพร้อมเนาะยังเป็นเปรียบเสมือนผู้ชายคนนี้ในรูปครับ เราอาจจะเป็นผู้ชายที่พิการนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมืออันใดเลยเนี่ยการลุกขึ้นยืนมันก็ลำบากสำหรับเรา แต่ถ้าวันนี้ครับขาเทียมนี้เปรียบเสมือน AI ครับ เราใช้มันอย่างถูกต้องถูกวิธี เรายืนขึ้นอย่างสง่างามครับ แล้วใช้มือทั้งสองข้างยกนักเรียนของเราให้สูงที่สุด ออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ดีที่สุดครับ คุณครูลองดูภาพนี้ครับ ความสุขอยู่ที่ใบหน้าของคนทั้งสองคน และรางวัลที่ดีที่สุดของคุณครู นั่นก็คือรอยยิ้มของนักเรียนในห้องเรียนขณะที่เรียนรู้ เขายิ้มและเรียนรู้ไปพร้อมกันกับเรา นั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริงของคนเป็นครู